โบราณว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เขาเรียกว่ากินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวก สามอย่างนี้ค่ะก็เป็นการบ่งบอกถึงว่าคนคนนั้นเนี่ย เบื้องต้นนะคะเบื้องต้นมีสุขภาพที่ดี เพราะเมื่อไหร่ที่กินไม่ได้คือคำว่ากินไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้เลยแต่หมายความว่ากินแล้วรู้สึกไม่อร่อย กินอาหารไม่อร่อยกินอาหารไม่ลงกินอาหารได้น้อย ซึ่งมันก็มีปัจจัยที่หลากหลายออกไปอีกนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่ากินไม่ได้ นอนไม่หลับก็คือบางคนถึงเวลานอนเข้าไปนอนแล้วก็นอนไม่หลับ หรือบางคนนอนแล้วตื่นมากลางดึกสะดุ้งตื่นเหมือนกับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะก็มักที่จะสะดุ้งตื่นกลางดึก การสะดุ้งตื่นตรงนี้ค่ะมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าภายในร่างกายของเราเนี่ยมันเสียสมดุลไปหรือมันมีระบบบางสิ่งบางอย่างเช่นระบบประสาทเนี่ยมีการทำงานที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมทำให้ไม่สามารถที่จะนอนได้หรือบางคนตื่นแล้วกว่าจะหลับก็ใช้เวลานานเขาเรียกว่านอนไม่มีคุณภาพซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูนะคะว่าสาเหตุมันมาจากอะไร ประการสุดท้ายค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยคือขับถ่ายไม่สะดวก เพียงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราขับถ่ายไม่สะดวกเนี่ยของเก่ามันยังคงค้างอยู่ เมื่อของเก่าค้างอยู่มันก็จะเกิดเป็นพิษ มันเกิดการสร้างพิษเนื่องจากร่างกายก็จะต้องดูดเอาน้ำจากของเสียจากอุจจาระตรงนี้ค่ะกลับเข้าไปสู่กระแสเลือดแล้วก็นำไปใช้ ดังนั้นค่ะมันจึงทำให้คนที่มีปัญหาว่าระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยจึงมีปัญหาต่างๆนานาเป็นต้นเหตุของอาการของการเจ็บไข้ได้ป่วยอีกหลายรายการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะคะ กรดไหลย้อนท้องผูกเรื้อรังริดสีดวงทวารซึ่งสามอย่างนี้ค่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันเป็นโรคที่อยู่ใกล้ชิดติดกันว่าจากโรคหนึ่งถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาดีพอหรือถูกต้องเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปอีกโรคหนึ่งและไปอีกโรคหนึ่งดังนั้นค่ะ วันนี้นะคะอยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้มีการตรวจเช็คสุขภาพตัวเองนิดหนึ่ง เมื่อตื่นนอนมาค่ะลองเช็คตัวเองนิดหนึ่งนะคะว่าวันนี้ สุขภาพของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มีความรู้สึกเหนื่อยไหม ตื่นแล้วรู้สึกอยากจะกลับไปนอนอีกไหมยังง่วงอยู่หรือเปล่าหรือมีอาการปวดเมื่อยเจ็บตึงตรงไหนบ้างอันนี้เป็นวิธีการเบื้องต้นในการที่จะดูแลสุขภาพ ที่สำคัญเมื่อเราตรวจเช็คสุขภาพดีแล้วก็ไม่ลืมออกกำลังกาย ในแต่ละวันนะคะบางคนค่ะถามกันมาว่า เอ๊ะถ้าไม่ออกกำลังกายจะมีผลยังไงมันมีผลอยู่แล้วค่ะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยค่ะมันจะทำให้การไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีเมื่อการไหลเวียนโลหิตดีอาหารที่คุณกินลงไปมันถูกต้องมันดีอยู่แล้วเนี่ยร่างกายจะสามารถนำเอาสารอาหารที่ร่างกายย่อยแล้วเนี่ยเอากลับไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ด้วย นอกจากนั้นก็คืออาหารการกินนี่แหละค่ะที่เป็นสาเหตุที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่มขึ้น หรือหายก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรดไหลย้อนนะคะ จะเห็นได้ว่าคนที่มีปัญหาว่าทานอาหารไม่ถูกต้องทานอาหารแสลงเนี่ยค่ะ โอกาสที่จะหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยในบางโรคก็อาจจะช้าลง หรืออาจจะไม่หาย หรืออาจจะเป็นมากขึ้นเนื่องจากอาหารในหมวดนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอาหารแสลง ข้อมูลดีๆอย่างนี้ค่ะ จะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะ เพียงคุณผู้ชมกดถูกใจแล้วก็ติดตามเอาไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีก และเมื่อมีคลิปใหม่ๆค่ะ เขาก็จะได้ส่งไปให้คุณผู้ชมได้ชมกัน หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่อยากจะมีสุขภาพดี สามอย่างนะคะ กินได้นอนหลับแล้วก็ขับถ่ายสะดวก ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ที่ติดตามมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้าย แล้วเราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ